เอาล่ะทุกคนครับวันนี้ก็อัปเดตแล้วเนาะซึ่งมันเป็นส่วนในเกม Untitled Attack on Titan นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ สุ่ม clan ยังไงแล้วก็หา clan ยังไงนะครับซึ่งวิธีการหาเนี่ยให้เราเข้าหน้าเกมมาเนาะแล้วก็กด customize ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แต่งตัวตามปกติเนาะแล้วเรากด next นี่มาละ clan เนี่ยก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมสุ่ม2อันได้ Ackerman เลยนะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แล้วก็ clan Black เนี่ยอันนี้ต้องซื้อเนาะซึ่งมันจะแพงมากๆเลยนะครับ 1,300 Robux เลยนะ อันนี้ผมจะยังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวตระกูล Ackerman ด้วยนะ อย่างที่บอกไปนะครับแต่ละตระกูลเนี่ยความสามารถไม่เหมือนกันนะครับซึ่งมันมีเยเกอร์ด้วยนะแต่อันนี้มันไม่มีเขียนนะครับแต่มันมีจริงๆนะเยเกอร์ ซึ่งมันแปลงร่างเป็นครึ่งร่างได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมหลักกันเลยเนาะ ชิปเราก็กดดันไปเลยนะหลังจากอันนี้มัน ซื้อ spin ด้วยเงินได้นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะวิธีการหา spin อ่ะคือเราใช้เงินสุ่มได้นะครับ250ต่อรอบค่อนข้างถูกเลยนะ โอเค เราไปดูกันเลย ชึบ แล้วก็อยู่ในเกมหลักแล้วนะครับเดี๋ยว เราไปลองกันที่ free roam ดีกว่านะครับ free roam แล้วก็มีโค้ดด้วยนะเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับสำหรับ อัปเดตใหม่เนาะมันมีหลายโค้ดเลยนะครับเป็นให้เงินนั่นแหละปกตินะครับ แล้วก็อยู่ใน free roam แล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาที่ที่ ไททันอยู่กันเนาะ ถ้าปรับ5น่าจะไม่ lag โอเค นี่ไงไททัน แล้วมันก็ปรับเป็นเสียงเกียร์ ODM ด้วยเนาะ มันจะ rework ใหม่แทบทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ที่ใช้ skill ตระกูลกันดีกว่า map มันจะมืดๆหน่อยนะมันอัปเดตมามันก็มืดแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะปรับมืดทำเพื่ออะไร โอเค เดี๋ยวเราหาไททันก่อนครับ มันจะเป็น skill T เนาะสำหรับ ตระกูล Ackerman นะครับ ซึ่งแต่ละตระกูลมันก็มีปุ่มเพิ่มให้อยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงไปเนาะถ้ามันมี skill ให้นะ ถ้าเรากด skill T น่ะมันจะเป็นโหมดนี้ครับ นี่แล้วเราก็จะมีเอฟเฟกต์ตาแดงเนาะ แล้วมันเหมือนจะ buff เพิ่มความเร็วอะไรให้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่ามันเขียนงงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าใครรู้นะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เนาะ มันเหมือนเป็นซูเปอร์ไซย่าเลย แล้วก็ฆ่าไปเลย มันก็ยังสนใจเราอยู่ดีอะ อันนี้มันจะอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ โหมด นี้นะ skill bug อีกอะอ๋อ ดาวหมด โอเค ใช้แป๊บเดียวหมดละสำหรับโหมด Ackerman จริงๆ คลิปนี้ก็มาบอกแค่วิธีการหาที่สุ่ม clan อย่างเดียวนะครับ มันไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็มารีวิวนิดหน่อย ซึ่งตระกูลมันก็มีนิดหน่อยจริงๆนะครับ โอเค ถ้าใครดูคลิปไททันแล้วอยากดูคลิปนี้ต่อก็เชิญได้เลยนะครับ แต่คลิปมันน่าจะลงพร้อมกันเนาะสำหรับคลิปไททันกับ รีวิวตระกูลอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับไปละ